ฝนตกขนาดนี้ครับเพื่อนๆเราจะทำอะไรกันดีก็ไถนาสิครับผมนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากำลังไถนาเพลินๆอยู่พอดีเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆนะครับหัวคว่ำขมำตกลงมาจากข้างล่างเดี๋ยวอะไรทำไมเป็นอย่างนี้โธ่เอ้ยนี่ครับปัญหาเกิดจากตรงขาเนี่ยแหละนะครับนะขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัดเฮ้ยขาผมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปตัดเอาไว้ก่อนนะครับตัดขาของโต๊ะตัวนี้นะครับนะที่เรานั่งไถนาเนี่ยเดี๋ยวจะได้เป็นไอ้หนุ่มรถไถแบบเดิมนะ แล้วเราจะเอาอะไรช่วยดีในการตัดเอาเลื่อยไหมเดี๋ยวคิดก่อนโอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วนะครับนะกระโดดคว้ามาเมื่อกี้นี้แล้วก็ก่อนจะตัดเนี่ยวัดให้ดีก่อนนะครับว่าความยาวเดิมเท่าไหร่แล้วก็ขาที่สั้นที่สุดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับนะเอาตัวที่สั้นที่สุดเนี่ยแหละเป็นเกณฑ์แล้วก็ตัดลงไปนะครับให้ตรงเนื้อเหล็กเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเพราะว่าสิ่งที่มันหักในเพื่อนดูดิสนิมมันกินหมดแล้วและเจ้าตัวช่วยตัวนี้ครับหินเจียทานสู้เรามาดูที่ว่าเขาใช้แล้วจะสู้ซ่าขนาดไหนนะมันจะสู้กับงานเหล็กอย่างนี้ไหวไหมจริงเหรอที่เขาว่าตัดดีขนาดนั้นน่ะเนี่ยเพื่อนดูที่ตัดโคตรโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะขนาดนะครับนะขับไปนะครับแล้วก็หน้ามันสะบัดขนาดนั้นยังตัดได้นะเพื่อนเออไม่ใช่มอไซค์อันนี้รถยนต์ไม่ใช่รถยนต์เฮ้ยรถเก๋งไม่ใช่ตัดเหล็กก็โถ อย่าไปคิดมากครับเพื่อนๆนี่เรียบร้อยตัดชวบได้ปั๊บนะครับบางใบไม่ต้องใส่นะครับอุปกรณ์ข้างในยังมีครบเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ที่รู้ๆนะครับตัวนี้นอกจากตัดด้านบนได้แล้วเราต้องมาตัดช่วงล่างด้วยสิในตอนนี้นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันขาดแล้วก็หักเหลือเป็นตอเลยนะตอนี่ไม่ใช่ตอตะโกนะแต่เป็นตอเหล็กนะครับเวลาที่เราจะเชื่อมติดเราต้องเจียตัดให้เรียบซะก่อนนอกจากตัดเสร็จนะครับยังมีใบเจียหนักๆใหญ่ๆตอนนี้ผมแบบเจียอยากจะให้มันหยุด ชาที่นิ่งไปเลยแต่มันก็ไม่นิ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อเนื่องเลยซูมเข้าไปซิว่าเชื่อมได้ดีขนาดไหนแม่แจ๋วเลยนะครับเพราะว่าไม่เชื่อมตรงสนิมครับเชื่อมตรงหน้าเหล็กเต็มๆก็เชื่อมง่ายอย่างนี้แหละแป๊บเดียวเสร็จและได้กลับมาไถนาในสภาพเดิมแล้วไถมันกว่าเดิมด้วยเพื่อนดูสิ แบบนี้ครับเป็นยังไงบ้างและเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะว่าไอ้ที่เชื่อมมาแล้วก็ที่ตัดมามันดีขนาดไหนนี่โยนก็ไม่หล่นไม่ตกไม่แตกไม่หลุดอีกต่อไปที่เหลือเพื่อนๆมาดูนะครับหินเจียของทานซูตัวนี้ได้อะไรไปบ้างแท่นชาร์จเขียวๆแท่นชาร์จใหญ่แบตเตอรี่ผมแนะนำเลย20ก้อน8แอมป์ตัดไปได้เลยต่อเนื่องชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงใบตัดใบขัดใบเจียนะครับใบผ้ากระดาษทรายนะประมาณ 4-5 แผ่นแบบนี้แล้วก็ตัวนะครับจับกระดาษทรายด้วยนะครับของทั้งกล่องนี่จะได้ไปด้านล่างกดไปเลยจิ้มจิ้มจึงจึงนะครับผม